สนับสนุนโดย KRD Game ถูกมีคุณภาพรับเกมทันที พร้อมระบบสุ่มเกมเทพ นี่เลย krd.an.th แวะเวียนเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะ เย่
แหลกอย่างเงี้ยเลย
ไม่รู้
น่าจะแหลกเห็นไอ้นี่ ยืนเฉย
ไม่มั้ง texture แปลกๆ รู้สึกว่าพี่จะมองไม่เห็นอะไรบางอย่าง หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ลุงว่าไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ฮะอยู่อ้าว
แล้วขึ้นไปยังไงวะพี่
ออกไปแล้วเหรอ สงสัยต้อง ปีนขึ้นไป หรือไม่ก็หาทางขึ้น
หาทางขึ้นแป๊บงั้น
โอ้โห
<laughs> ลุงวอฟขาเดี้ยงแล้วเหรอ เอ้ยม
ขาหักก็เลย
องหน้าพี่มิก โอเคเฮ้ยเลือด
มันจะตายแล้วนะท่านแดงอย่างนั้น
อืมอืมอืม เอ้ยโดนเฉยเลยเลยวะ ไม่ไหวไม่ไหวหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว เลือด40
ต้องใช้พวกไอ้หนังสติ๊กยิงก่อนนะพี่
วิ่งอ้อมหินวิ่งอ้อมหิน เออ หอกหัก <laughs> หอกหักอีกแล้วเป็นกรรมเอาครับหอกแป๊บ เอาไม่ได้เก็บหิน เนี่ยมองกูตาไม่กระพริบเลยนะมึงนะเดี๋ยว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  ร้อยตูดร้อยตูด
อ่ะ มีคนตะเข้ามาอีกแล้ว
อะไรวะ
พี่ศิวัตรพี่
อ้าว
พี่ศิวัตรพี่ศิวัตรพี่ศิวัตร
<laughs> อะไรของแกเนี่ย
อะไรนะ
พี่สิวัตรอะไรเนี่ย อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะเคได้หนังพี่ค้ามาแล้ววอป
อ้าวโอเค
แจ่มแมว ใครวะ ใครอะใครอยู่ไหน ทำไมเข้ามาได้วะ
งงเหมือนกัน
อะไรวะ โอเครู้สึกว่าเราจะคราฟอะไรอย่างอื่นได้แล้ว เมื่อกี้ไปได้หนัง
ฮะเนื้อเน่าเหรอเนื้อเน่าเก็บไว้นะครับเอาไว้ทำยาสลบได้
เอ้าเหรอ
เห็นบอกเพิ่งซื้อเมื่อวานนี่
แหม่เอาหัวเขกก้อนหินอย่าเลย อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยครับอยู่เฉยๆแอตตี้หน่อยพี่
เอากด add มา
เนี่ยอ๋อ
add ยัง กด add มา add ยัง
พี่ยังไม่ได้กด add เลยนะ
เอากดแล้ว
กด E ค้างที่ตัวพี่
กดแล้วเป็นไงบ้าง
รับยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
กด E ค้างอะครับรับ
กดแล้วครับ แล้วไงต่อ
เอาเมาส์มาชี้ไว้ข้างบนจนเวลาเป็นศูนย์แล้วคอยกดคลิก
มันไม่ขึ้น เออ นั่นแหละ
เยี่ยม
โอเคครับ รับแล้ว
เราก็หาไฟเบอร์ต่อไป เล่นไปสักพักหนึ่งแหละถึงจะรู้ว่า cast ยังไงถึงจะสนุกเกมนี้ <laughs> ไหนไหนไหน <laughs> ตัวบ้า
เออนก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 
เท่เท่พี่บอกเลยเงี้ยเท่พี่ลองสร้างดิ เท่มากบอกเลย
สวัสดี อุบาทมาก
เท่ดีออกโอ้
แม่งเหมือนฟางขายถั่วไงไม่รู้
ก็โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังนะครับภาพมันก็กากอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเล่นให้ฟังนะครับโอเคครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่ว้าอ่ะอ่ะ
อืม
อือฮึ อ้าวกูกดอัดอยู่แล้ววะเนี่ย
อ้าว